วัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเสี่ยบี้มาแล้วพี่น้อง มาถึงแล้วครับกับยามแลงๆหกโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศปูสาดปูเสื่อด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ไปชมกันครับเออสาดเสื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเสื่อครับสาดเสื่อ สาดเสื่อมาแล้ว มาแล้วกับปูสาดตัว ปูสาดปูเสื่อแล้วจ้า จองแล้วเด้อห้ามย้ายเมียน้อยบอดโจ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ พี่น้องมาเบิ่งคอนวอย มาเบิ่งคอนวอยเวทีครับ คอนวอยเวทีทางนี้เขาคือจังบ่คือคอนวอยเวทีหมอลำ ฮะ คอนวอยเวทีหมอลำผัดมีแต่ ปูคือสิบ่คอยอาบน้ำผัดเวทีคอนวอยทั้งพี่เบิ่งดู พุ่นน่ะ แตกต่างกับคอนวอยเวทีหมอลำบ่ครับพี่น้องครับ
นี่ อันนี้อำนวยความสะดวกให้ให้
บ่
แฟนอุ๋งอิ๋ง
นี่ครับ คอนวอย เวทีเจ้าภาพ
ของหน่วยงาน
เขาเป็นจังซี่แหละครับ แต่ว่าคอนวอยเวทีหมอลำมีแต่ผู้บ่อยากอาบน้ำ นี่
ไปไปไป
เพื่อ คอนวอยอบตครับ ปาดแบกเล็กแบกคางคอนวอยอบตไหม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้ไข่แน่ บัตรคอนวอยหมอลำบ่แม่นจังซี่เด้ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย มีแต่ผู้สันใหญ่ๆ แบกเล็กบักนัก ดูย เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ รับรับครับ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  มีแต่ผู้สันใหญ่ๆไหม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ทีมงานคอนวอยจากหน่วยงานอบตตำบลยาง องค์การบริหารส่วนตำบลยาง สุดยอดอีหลี บรรยากาศก็โอ้ย จะตกเด้อฝนเด้อ จะตกเถอะ มื้อแลงขอให้หมอลำได้เล่นได้ม่วนได้ซื่นให้เจ้าภาพ คือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเถอะ มื้อนี้โอ้พี่ครับฮ้านมิกตั้งอยู่พี่ บัดนี้เบิ่งคอนวอย เบิ่งคอนวอยทีมอบตแล้วบัดนี้มาเบิ่งคอนวอยสาวน้อยบัดนี้ คอนวอยสาวน้อยสิประมาณนี้แหละครับ ปาดอันนี้อันนี้นางเอกหมอลำนี่ครับนี่ครับนางเอกหมอลำครับชื่ออย่างเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อนกยูงค่ะ
นกยูงเพชรบ้านแพงอันนี้ล่ะ
ตองค่ะ
ตองน้องตองเพชรบ้านแพงนางเอกน้อยหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ครับเอ้ยไปลุยครับเนาะแต่งหน้าเตเว่นแต่เนาะเดี๋ยวก็ขึ้นเวทีเด้ออีหลาเด้อแต่งหน้าฟ้อนครับโอ้ยบัตรคอนวอยที่มารับมานอนก็ยังมีแต่ผู้สันยังไงไปเบิ่งคอนวอยคอนวอยอบตย่างไงมีแต่ผู้เป็นตาหักเดี๋ยวจะไปเอิ้นมาให้เออลื้อเองเออไปส่วนมาก่อนไปส่วนเพิ่นมาให้กำลังใจทีมคอนวอยก่อนบ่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 คือบ่คือบ่คือมาพี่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 ไปถ่ายอยู่พุ่นไปถ่ายพุ่นมานี่มานี่จังคือมาแล้วแล้วแล้วมานี่ใจมานี่สาวสาวมานี่ก่อนเร็วๆมาถ่ายอยู่พี่เร็ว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 มาถ่ายพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เร็วเร็วมานี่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 แป๊บนึงแป๊บเดียวเร็วเร็วมานี่มานี่เออมามาแบกเหล็กมามาแต่มันสีส้มคือเร็วเร็วเออมามามาเอื้อยมามานี่มานี่เว้ยเร็วเร็วเร็วฮะโอ้ยสิส่วนผู้สาวอบตมาให้กำลังใจทีมคนไหวดอกเดี๋ยวไปส่วนเพิ่นก่อนมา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 ให้กำลังใจทีมคนไหวผมเนี่ยไปให้กำลังใจทีมคนไหวผมเนี่ยเร็วๆผมจะไปถ่ายรูปเจ้าไปยื่นยื่นทำทาถือเล็กซอยเขาซื้อบ่ไก่บ่ไก่นี่อยู่นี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 ่นากุฏิวัดนี่
ยืนหันอีกจังหวะ
บ่คือบ่คือบ่คือจังไหนก็บ่คือ
ไม่ไม่ถ่ายรูปให้จะถ่ายรูปให้เอิร์ธเอิร์ธเข้าไป
บ่คือห่วย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มามามาไปถ่ายกับทีมคอนวอยคอยพี่จังมันคือ
เพื่อนบันบอกว่าแหลมอยู่นะครับทีมงานซุปเปอร์ทรงเจ็บเจ็บทีมครับ
ทีมคอนวอยอบตครับนี่ครับ ส่วนไปถ่ายรูปว่าทีมคอนวอยบ่รับบ่นอนกับบ่ไป
จ้องข้างหน้าให้คอนวอยมือแรกเลยนะคะ
ยังก็
จ้องข้างหน้าให้คอนวอยมือแรกเลยนะ
ร่วมกัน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 
เอารวมกันก่อนแล้วรวมกัน แล้ววันนี้ไปถ่ายอยู่นะคอนวอยคอยน้ำเด้อ นี่ คอนวอยอบตครับ
เอาสู้สิ
ครับผม
นี่แต่ผู้งามๆ
มาเดี๋ยวแม่
มามาวันนี้มาถ่ายรูปครับ มามาส่วนส่วนไปให้กำลังใจคอนวอยผมแน่วันนี้มาเร็ว มานี่มาถ่ายรูปให้ผมแน่ มาเร็ว มานี่แป๊บหนึ่ง มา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 
คือหมายห้าวดัง
มามามา
ห้าวดัง
มาแล้วครับหลอกมาแล้วครับ โอ้มันต้องสิแม่ ไอเอสไอเอส เพื่อนมากลางซอยแล้ว ไอเอส มาแม่มาแม่ เร็วเร็ว ใส่ล่ะ มานี่มานี่ไอเอสเพื่อนมาซอยแล้วนี่เร็วเร็ว ลงมาลงมาลงมาถ่ายรูปกับเพื่อนนะ ลงมาพาลูกทีมลงมาถ่ายรูปกับเพื่อนนะเอาเอาข้างหน้านี่เอาข้างหน้านี่ เออเอาข้างหน้านี่มาแม่ มาให้กำลังใจเพื่อนนี่มายืนข้างหน้าดิถ่ายรูปให้เพื่อนเร็วๆเขาจะมาให้กำลังใจทีมคอนวอยเฮา นี่คนทีมคอนวอยอบตได้นี่ มาชวนลูกน้องมา บ่ละเขาเก็บแล้วแล้ว ของเขาแล้วเราไป ของเขาแล้วเราวะ โอ้ยเขาก็สิมาซอยเฮาแม่ แล้วแล้ว มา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 ถ่ายรูป ส่วนทีมงานมาถ่ายรูปกันโอ้ย มามามาถ่ายรูปให้ก่อนเร็วเร็ว มานี่ มายืนนี่นี่ไอเอสเขาเก็บเบิดแล้ว สิไปซอยเขานะ สิไปซอยเขานะ เออมาถ่ายรูปให้แน่เอ้ย มาถ่ายรูปกับครูกับเพื่อนแน่ๆนี่ ย่านบ่ ครับ ครับ โอ้ยอุตส่าห์ส่วนคอนวอยมาให้ไรเฟิลไหมไรเฟิลไรเฟิล
ต้องมีคือน้ำกลนน้ำเลยครับ เล่เฟินพิษพาพิรุณ
ไรเฟิลยิ้มเปื่อยวะร้านนายแม่นครับ
มีเกียมีกะมีกะมีกะอย่ามีอย่าลืมมิกเด้อ
ไปเข่าประตูพุ่นไปเข่าประตูพุ่นไปเข่าด้านหลังพุ่น ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ